แต่เก่ากับ6 โมงเริ่มเก็บเลย มันจักโมงแล้วล่ะพี่พิมพ์หนูก็ลืมเบิ่งนาฬิกา อ๋อใกล้จะ6 โมงแล้ว พี่ไลฟ์สดกี่นาทีแล้วนี่ อ๋อเหลือ8เหลือ 8 นาทีนะคะ ก็จะลง เอาแค่30 นาที เพราะว่า สแกนเลยนะ เอา จักโมงแล้วนี่จักพ่อครึ่งชั่วโมงไป โอ้ยขอบคุณมากๆนะคะ ผู้ใดเล่นนำกันกับแฟนเล่าน่ะ แล้วเล่นนำกันกับแฟนเล่า น่ารักน่ารักอดบางทีไปเบิ่งเล่าเนี่ยอดหัวบ่ได้เด้ เพราะว่าเขาเจ้าเล่นนำกันนั่นแหม โอ้ยเห็นได้แล้วไปเลยไปเลยนี่นะ รถเลิฟน่ะไม่ทำอะไร บ้านคุยอย่างนี้แหละ เสียงลมพัดเสียงพัดลมดังมากค่ะ อ๋อเหรอ พี่ก็ปิดเสียงรบกวนแล้วนะ พี่จะไลฟ์ไม่นานหรอกน้องพึ่ง พี่จะไลฟ์ประมาณนั้น ครึ่งชั่วโมงก็พอ เพราะว่า อะไรนั่นแหละที่เขียน
จ้ะ
โอเค
ตาบ่เห็นหุ่งแหม
จ้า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 
38เนาะ
นี่คือกันตัว ตาหนึ่งคุณบ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็น อากาศเหรอ สวัสดีรอบห้องจ้ะขออนุญาตแป๊บนึงเป็นเอากางเกงไม่เพิ่น <laughs> คุยกันอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวสิมาบอกสุฟังสิมาแต่บอกเรื่องยายแดงเพิ่ง จะไลฟ์ว่าจะไลฟ์ช่วงประมาณ ชั่วโมงแล้วล่ะ แต่ไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าลูกค้าเข้าร้าน อันนี้ตัวใหญ่พอดีแล้ว สวย ก็แต่งธรรมดานี่แหละไม่ต้องแต่งหน้าเลยธรรมดา ชุดนี้แหละแม่
เอาชุดนี้เหรอ
อยากไปเด้เกาหลีนี่ <laughs> อยากไปเล่นหิมะเด้ เก็บเงินจักหน่อยกัน แม่ค้าก็อยากไลฟ์สด ลูกค้าก็มาคุยกันเอาโอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆเลยยังเหนียวแน่นเลย อ้าวสวัสดีค่ะแม่ปู ยังจ้าภาษาไหนนั่นว่าหิมะทะเลตก โอ้ ของอัน พี่วิเชียรน่ะนะ12 องศานี่ เข้าไปดูกัลยาก่อนนะ หาเพื่อนมานั่นก่อน อย่าฟ้าวมาแมนนั่นอีหลี เงียบมากยังมาเว้นนี่ อันนี้แม่หัวตะได้ขายได้นั่น หัวตะสีได้ขายบางทีมาหลายจ้า ขอบคุณนั่นพ่อผู้ใหญ่ได้จ้าพี่วิเชียรแล้วก็น้องโอด้วย น้องโอโอชิดพาตะลุย แล้วก็น้องพึ่ง น้องนั่นน้ำจ้าเพื่อนปูอะไรนั่นแหละที่เขียน
จ้ะ ตาบ่เห็นหุ่งแหม
โอเค จ้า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 
38เนาะ
นี่คือกันตัว ตาหนึ่งคุณบ่ใส่แว่นตาก็บ่เห็น แต่ว่าจำเป็น ส่งกำลังใจ ขอบคุณหลายๆ สิมาไลฟ์เปิดการมองเห็นจักครึ่งชั่วโมง เข้าไปดูกัลยาก่อนนะ หาเพื่อนมานั่นก่อน ทางนั้นอยู่อะไรนะ อยู่ เพื่อนผู้อยู่ไสหือจุด ว่าจะว่าไปจำบ่ได้ เพราะว่าการเข้าถึงมันลดลงแหมลดลงหลายโพด ก็เลยสิมาไลฟ์นี่ล่ะไลฟ์เพื่อการเข้าถึง ไปดอก โอเคค่ะ เจอกันใหม่ยังหนาวเลย ซ้ำเปิดแอร์แล้วจ้ะ25องศาน่ะ อู้หนาวสุดๆเลยนั่นน่ะ อู้อยากไปเที่ยวเนาะจังหวัดเพิ่นแหมจังหวัดของเจ้าของว่าซั่นบ่มีไผถึงมาเล่นนำ <laughs> จับโทรศัพท์ จับโทรศัพท์อัน ตั้งน่านนี่แหม จังหวัดเป็นพี่วิเชียรแหม เป็นตาไปเที่ยวคือหยังนี่เป็นตาอากาศดีไหมจ้า อุดรฮ้อน มีหิมะนำ <laughs> หนาวด้วยนั่นน่ะ10กลางวัน15องศาโอ้หนาว หนาวแต่25องศาหนาวคักนี่อยู่นี่คัน25องศาก็
แต่ว่ามันก็บ่
ได้เลี้ยวได้สตรีมแล้วก็ได้โบนัสอยู่นำกันนะจ้ะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เฮาเข้าไปเบิ่งโบนัสเฮาเข้าไปเบิ่งโบนัสบ่ได้แต่ว่าเฮาเบิ่งได้
อันถุงน่องสีขาวเดี๋ยวพี่แกะแบบนี้
ขายของดีไหม มีจ้ะมี
เอามาให้หน่อย
ถุงน่องสีขาวกันเด้อออกจากหน้าแป๊บนึงนะ
อันรองเท้าเจ้าหญิงนี่บ่
ไม่มีต้องร้านนั้น พี่จะไลฟ์ไม่นานหรอกน้องพึ่ง พี่จะไลฟ์ประมาณนั่น ครึ่งชั่วโมงก็พอเพราะว่า แป้งเพราะว่าเงียบมากเลย ยังเว้นร่างเล่นจ้าแม่แกจ้าสวัสดีจ้าแม่ปู
พี่แกะมีสีเดียวเอง
คิดถึงคิดถึง ปิดเลยพัดลมเลย ขนาดปิดเสียงรบกวนแล้วนะนี่ สวัสดีค่ะคุณ ยายแดงผ้าแซบโอ้ยยายแดงผ้าแซบนี่พี่พิมพ์นี่ยายแดงผ้าแซบผ้าแซบนี่ คลิปรอบปาก
มา
แมนชุดใหญ่
มันก็มืดมันก็มืด
ไม่มืดไม่มืดเวลาไปแต่งหน้ามันก็สวย
ไม่ได้แต่งเป็นใส่เรากระทงเฉยๆพูดให้ใส่ชุดอย่างนี้ไปเฉย
ฮะ ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันไม่ได้มืดด้วยล่ะทักทายอันยายแดงนะจ้ะยายแดงผ้าแสบนะ ยายแดงผ้าแซบ ตอบกับคุณศรีวิวันด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณศรีวิวันนะเขาสิสรุปให้เฮามาเลยแหม เขาสรุปมาเทียเดียวเลยแล้วเฮาก็ไปเบิ่งไอ้รูปภาพตัวนั้นน่ะเบิ่งบ่ได้บ่คือเก่า อยากไปเด้เกาหลีนี่ <laughs> อยากไปเล่นหิมะเด้ เก็บเงินจักหน่อยกัน ก็ผู้ใหญ่วิเชียรด้วยก็เข้ามาเหมือนกัน ขอบคุณมากๆนะคะ น้องพึ่งยังอยู่ที่เดิมอยู่น้องพึ่งยังอยู่นะนี่
ม่วงกับคนดำมันไม่เข้ากันเลย
ชอบสีม่วง เขาชอบสีม่วงมันเป็นเจ้าหญิงไงเจ้าหญิงไงสีม่วง
ใส่แบบนี้ใส่
อันนี้เป็นกางเกง สบายดีค่ะ สบายดีจ้ะน้องพึ่ง สบายดีสบายดี เดี๋ยว การเข้าถึงมันน้อยก็เลยมาไลฟ์สด การเข้าถึงจาก 30,000 กว่าลดลงเรื่อยๆ หนาวหรือยังครับ โอ้วันนี้ร้อนมากค่ะ เมื่อนี้ฮ้อนไหม ตั้งค่าเนื้อหาประสิทธิภาพอะไรนี่แหละ นั่นแหละ มันจะได้หมดเลย มันจะได้เรียว
มันตัวใหญ่ไหมคะ
อ้ายเก็บ ยางขายจะมือนี้ เลยหยุดบ้นตาไม่ได้ใจเป็นตาให้แจ้ง เพราะว่าเงียบมากเลย ยังเว้นร่างเล่น จ้าแม่แกจ้าสวัสดีจ้าแม่ปู
พี่แกมีสีเดียวเนี่ย
คิดถึงคิดถึง เมื่อกี้ลูกค้าเขามาบึมบัมบึมบัม ขายไปแล้วทางพี่พิมพ์หนาวเนาะแต่ว่าอุดรฮ้อนเด้อพี่พิมพ์มื้อนี้ ฮ้อนจนว่าเอ้า มันคือหนาวอีกสองมื้อนึงบัดที่ฮ้อนแล้วแหม อันของเองเฮ็ดเอง สวัสดีเช่นกันจ้าน้องพึ่ง นั่นล่ะอัน คุณชวีวันนั่นอัน สวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีค่ะสบายดีจ้าลูกนันสบายดีเป็นไดนั่นทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะคุณ ยายแดงผ้าแซบโอ้ยยายแดงผ้าแซบนี่พี่พิมพ์นี่ยายแดงผ้าแซบผ้าแซบนี่ คลิปรอบปาก
เข็มขัดพอแดงที่แกเป็นคนเดียวกันมาเป็นขัด โอ้ที่มานั่งกัน
จะไอ้นั่นไหมเขามีบ้างไหมจะมาคืนเครื่องมือให้มั่งไหม เมื่อวานนี้พี่แกก็ได้อัน เมื่อวานก่อนได้พร้อมกับตองอู ได้การตั้งค่า อะไรนะเนื้อหา ตั้งค่าเนื้อ เป็นยังไงโอเคยัง ปิดพัดลมก่อน ยังจ้าภาษาไหนนั่นว่าหิมะทะเลตก โอ้ ของอันพี่วิเชียรน่ะนะ12 องศานี่เอาน้ำหวาน อ๋อนั่นเหรอ เอาน้ำหวานใส่ให้เป็นหิมะเนาะน้องโอเนาะ น้ำแข็งใสน่ะนะน้ำแข็งใสถ้าไม่ทำเพจใหม่ ทำเพจใหม่ไหม ทำเฟซใหม่ดิ ทำเฟซใหม่เลยก็ได้ ทักทายอันยายแดงนะจ้ะยายแดงผ้าแสบน่ะ ยาแดงพาแซบ ตอบกับคุณศรีวันด้วยค่ะสวัสดีค่ะคุณศรีวันนะร้านนู้นนะคะแล้วก็ลงมาร้านนี้ แว่นตาเราอยู่ไหน อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวหรือว่าเราเล่าล่ะ น่านกลางคืน12กลางวัน15อ้าว12ก็หนาวอยู่นั่นน่ะอยู่จังหวัดน่านน่ะ เขายังไม่คืนเครื่องมือให้หรอ
ขัดด้วย ดูแล้วนะ
แมนชุดใหญ่
มันก็มืดมันก็มืด
ไม่มืดไม่มืดเวลาไปแต่งหน้ามันก็สวย
ไม่ได้แต่งเวลาใส่เรากระทงเฉยๆพูดให้ใส่ชุดอย่างนี้ไปเฉย
ฮะ แล้วไม่เป็นไร ไม่เป็นไรมันไม่ได้มืดด้วยล่ะ พี่จะไลฟ์ไม่นานหรอกน้องพึ่ง พี่จะไลฟ์ประมาณนั้น ครึ่งชั่วโมงก็พอเพราะว่า สวัสดีค่ะคุณ ยายแดงผ้าแซบโอ้ยยายแดงผ้าแซบนี่พี่เพียมนี่ยายแดงผ้าแซบผ้าแซบนี่ คลิปรอบปากผู้ใหญ่วิเชียรด้วยก็เข้ามาเหมือนกันขอบคุณมาก